สวัสดีค่ะ วันนี้วันอาทิตย์ช่วงบ่ายนะคะ เราพาน้องเชว่ามาเที่ยวเขื่อนอุบลรัตน์ค่ะ ก็จะพาน้องเชว่ามาดูบรรยากาศนะคะ ที่นี่ก็จะเป็นซุ้มแล้วก็มีอาหารสั่งได้ทานปกตินะคะ ที่สำคัญคือที่นี่มันจะเย็นมากเลยนะคะ มีน้ำตกเป็นลำธารไหลผ่านมาเลยนะคะ แล้วก็มีดาราของเราค่ะ น้องอาชีวะเองนะคะ
น้ำตก
น้ำตกค่ะ ใช่ค่ะลูกน้ำตก น้ำตกใช่ไหมคะ <laughs> เขาเขียนว่าอะไรคะ ป้าเถอะค่ะ เดี๋ยวคุณแม่พาไปสั่งเค้กนะคะ โอเค let's go นี่ค่ะ ถ่ายรูปกับน้ำตกค่ะ น้องเชว่าไปดูน้ำตกได้ค่ะ ดูสีสันสดใสนะคะ มีไม้โยกด้วยค่ะลูกขา
น้ำ
มีไม้โยกน้ำตก
น้ำน้ำ
อะไรนะคะ หนูชอบเหรอคะลูก
น้ำน้ำ
อ๋อ รู้จักน้าน้ำคิดถึงน้าน้ำอยากให้น้าน้ำมาด้วยเหรอคะ เดี๋ยวน้าน้ำคลอดกองทัพก่อนมาพามา โอ้โห ต้นกล้วยไม้สวยมากค่ะ ไม่แน่ใจว่าเป็นต้นจริงไหมนะคะ อ๋อ ของปลอมค่ะ <laughs> ก็ว่าอยู่ทำไมสวยๆ เอาสีไหนคะ เลือกเอาเลยนะ ไม่กินหรอ น่ารักไหมล่ะ เขารอเค้กนะคะนี่เขานั่งแบบรอกินเค้ก <laughs> เรียบร้อยมาก เอาอันไหนคะ เดี๋ยวมาม่าสั่งให้ เอาอะไรคะ อ๋อ นั่งรอตรงนี้ โอเค โอเค เดี๋ยวมาไปสั่งเพิ่มให้นะ แหบอะไรคะ Happy birthday to day to you เรากินเค้กร้องเพลงด้วย Happy birthday to you <laughs> เล่นมาโย ดูพี่เหรอ โอ้ดูมีไอหมอกด้วย ว้าว บรรยากาศดีค่ะ มีหมอกด้วยนะคะ มีไอหมอกทำความเย็นให้เชว่าด้วยค่ะ อ่ะ น้องเชวาเป็น ลูกใครคะ อ่ะลองสิ เอาเพลงอะไรดีนะ เพลงบอกไง เพลงบอกร้องไง ได้โปรดเธอ You Happy birthday น้องเชวาเป็นลูกแม่แพตตี้ เออเหรอเอาเพลงอะไรอีกนะ Happy birthday <laughs> Day to you The wheel ล่ะ Wheel on the bus พี่ไปแล้ว พี่ไปแล้ว Go round and round round and round <laughs> เล่นไหมเยอะ Love and love น้องเชวาเป็นลูกใครนะ ลูกแพตตี้ น้องเชวาน่ารัก น้องเชวาบอกมาว่า ลงไปไหน ไปแล้วเหรอ พอแล้วเหรอ ไปหาป้าป้าเหรอ น้องเชวาบอกมาม่าที่ว่าน้องเชวาเป็นเด็กผู้ชายน่ารักฉุดๆเลย พูดยังไง <laughs> อ่ะเดี๋ยวมาพาลงถ้างั้น เล่นอีกไหม ดึง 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 เอาใครเทน้ำตาลหกนะ
เอาคือตั้ง หกเลย
เออ ใครเทน้ำตาลหกไง น้องอะไรคะ น้องเจว่ากินขนมเค้ก ไหนน้ำตาลหกตรงไหนคะ อ๋อ น้ำตาลหกตรงนี้เหรอ <laughs>
ยิ่งนาน
ใคร
น้ำตา หกใน
น้ำตาลหกใครเล่นน่ะ น้องอะไรอ่ะถ้าเล่น น้องเจว่าเหรอ ไม่เป็นไรลูกเล่นได้
น้องตาหนึ่ง
มาม่าสั่งมาให้เล่นนั่นแหละ <laughs> เออน้องเจว่าทำไงไม่เป็นไรลูกเล่นเลย
น้องตาหกในน้องจะว่าเลย I
ใครเป็นเพื่อนป้าป้านะ นะอะไรนะ น้าอ้อยเพื่อนป้าป้าไง
มานะไอว่า爸爸ไง
ใช่น้าอ้อยเพื่อนป้าป้าไงระวัง
น่ารักจังเลย
ระวังลูกฟ้องนะไปทำอะไรอะ <laughs> แล้วเพื่อนมาม่าชื่ออะไร ชื่อน้าอะไร
มาน้ำ
ไม่รู้
น้าหนาว น้าหนาวน้าอะไรอีก แล้วน้าอะไรใจดีนะที่ให้เชว่านั่งตักให้อาหารปลาน่ะ ใช่น้าปุ้ยไหม เชว่ารู้จักใครบ้างคะ
รู้จักหิว
รู้จักพี่หมูแล้วรู้จักใครอีกคะ รู้จักยายยายไหม
รู้จักตาตาไอ
รู้จักตาตาไง
รู้จัก นาไอ
ชนะอ้อย แล้วเชว่ารักใครล่ะ
ตา ไอยา
รักน้าอ้อยรักใครอีก
รู้จัก พี่มีหมู
พี่หมู
ดูจักพี่ไอ
สบายเหลือเกิน
ดูจัก พี่ไอห่วง爸爸ดูจำได้แล้วถึงว่า
หนูจำได้หนูจำได้พี่อ้อยเพื่อนป้าป้า
จำเก่งจังเลย มาม่าก็จำเก่งนะลูก
<laughs> ทำไมทำไม
จำสร้อยจำแหวน
เหรอ
นี่จะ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 
มันเป็นมุกใช่ไหม
อืม
<laughs> จำเก่ง ป้าป้าจำได้ไหม
ไม่
มา
ทำไม
จำอะไรไม่ได้แล้ว เพราะว่าไม่มีอะไรให้จำ
<laughs>
ดุน้ำ ดุน้ำดุน้ำปม
ใช่ระวังตกน้ำปอมแปม ไปขอใบเตยเข้ามา จะเอาไปทำสังขยาฟักทอง
อืม
<laughs>
นี่นะ เรามีที่ของเราตั้งเยอะแยะเราก็ไม่ไปกัน
ใช่ก็ยังว่าที่เรามีเยอะแยะเรายังไม่ได้ไปแล้วเราก็ยังไม่ได้ทำ
อืม
<laughs> เพราะว่า เราขี้เกียจ
ทำของตัวเองเถอะ
ก็นี่แหละเดี๋ยวก็ทำ มันไม่มีคนเฝ้า
นั่งเลย นั่งเลย นี่ไงคนฟัก ตัวเล็กๆเนี่ย
เอาน่องไปตากสิ เอาน่องไปตากสิ
เด็ก2-3 ปีก็จะน่ารักแบบนี้เลย
น่ารักใช่ไหม แล้วมีความสุขไหมมีลูก
ที่สุดในโลก
ที่สุดในโลกมีความสุขที่มีเมียไหม
ที่สุดในโลก
เพราะว่าอะไร
เพราะว่าเมียบังคับถ่ายวิดีโอ
<laughs> เพราะว่าเมียสวยไง
เพราะว่าเมียบังคับถ่ายวิดีโอ
ไม่ใช่เพราะว่าเมียสวยไงคะ
พวกรักกันเหรอ
ไฮดี รอไอ
อะไรนะเชว่าเห็นอะไรนะลูก
ถ่ายรูปไง
โอ้ถ่ายรูปไง
ถ่ายรูปมันก็ไง
ถ่ายรูปมองกล้องไงแล้วต้องทำยังไงอีก
ตัวมันดึงๆแล้ว
ทำ1 2 3มองกล้องไหม
นี่เราทำอ่านน้ำตกด้วยเนาะ
ถ่ายรูป
ใช่
มองกล้องไง
ไม่ตก
คือว่านั่งดีๆลูก
มองกล้องไง